สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัวนะคะ วันนี้เรามานำเสนอขนมไทยๆนะคะ ชื่อว่าขนมต้มแดงค่ะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ค่ะ ส่วนผสมของขนมต้มแดงนะคะ นี้แป้งข้าวเหนียวนะคะ ส่วนตัวแป้งเราใช้แป้งข้าวเหนียวผสมกับน้ำลอยดอกมะลินะคะ หรือจะใช้หยดกลิ่นเอาก็ได้นะคะ แล้วก็อันนี้มะพร้าวทึนทึกนะคะ ขูดเป็นฝอยๆอย่างเงี้ยนะคะ เส้นๆ แล้วก็น้ำตาลปี๊บ น้ำลอยดอกมะลิเหมือนกันค่ะ อันนี้จะเป็นส่วนผสมของตัวไส้นะ ไม่ใช่ตัวไส้ค่ะ ตัวหน้าที่จะโรยราดตัวแป้งนะคะ สำหรับอัตราส่วนคุณผู้ชมดูได้ที่เว็บไซต์นะคะ food travel dot t v เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันค่ะ ค่ะ เริ่มแรกของขนมต้มแดงนะคะ จะมาทำตัวแป้งกันนะคะ เริ่มจากเอาแป้งข้าวเหนียวนะคะ เราจะค่อยๆหยอดน้ำลอยดอกไม้เนี่ยนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็นวด จุดประสงค์คือต้องการจะนวดให้แป้งมันเกาะตัวเป็นก้อนนะคะ แล้วก็ปั้นได้ เราก็จะค่อยๆใส่ไปเนี่ยนะคะ ก็พยายามปั้นๆให้มันรวมกันเป็นก้อนนะคะ กรณีถ้าน้ำน้อยไปก็ผสมน้ำเพิ่มได้ หรือถ้าดูว่าแห้งไปนะคะ หรือเหลวเกินไปนะคะ เราก็ใส่แป้งเพิ่ม อันนี้น้ำยังน้อยอยู่นะคะ เราก็จะใส่น้ำเพิ่ม นี่นะคะ พยายามนวดให้เป็นก้อน นวดแล้วก็บีบๆไปให้มันรวมตัวกันเป็นก้อนไปเรื่อยๆนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปปั้นเป็นตัวแล้วเอาลงไปต้มกันค่ะค่ะ เราก็ปั้นนวดตัวแป้งกับน้ำนะคะ ได้เอาแบบในลักษณะนี้นะคะ ให้พอปั้นได้หรือคลึงเป็นวงกลมได้นะคะ อย่างที่บอกถ้ามันยังแห้งเกินเราก็ค่อยๆเติมน้ำทีละนิดทีละนิดไปนะคะ นี่นะคะ เราก็จะดึงแป้งมานะคะ เป็นก้อนเล็กๆก้อนหนึ่ง แล้วก็มาคลึงให้เป็นวงกลมนะคะ อันนี้อาจจะดูใหญ่ไปหน่อย เพราะเดี๋ยวเราไปต้มมันจะพองตัวขึ้นอีกนะคะ ก็กลมๆอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ใช้มือกดบี้ลงไป ก็จะเป็น เหมือนเหรียญคล้ายๆเหรียญ เหรียญบาทใช่ไหมคะเหรียญเล็กๆหน่อยนะคะ ก็เนี่ยนะคะก็จะเป็นแผ่นๆอย่างนี้ เราก็จะปั้นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็บี้ให้เป็นแบนๆแล้วเดี๋ยวพอเราปั้นได้จำนวนหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราไปต้มกันละกันค่ะ ค่ะเราปั้นตัวแป้งเสร็จแล้วนะคะได้เป็นก้อนกลมๆอย่างเงี้ยนะคะแบนๆกลมๆแบนๆอย่างนี้ตอนนี้เราตั้งน้ำให้เดือดแล้วนะคะเราก็จะเอาตัวแป้งนี้ลงไปต้ม พอน้ำเดือดนี้เราใส่ลงไปเลยนะคะแล้วก็ ก็ค่อยๆหยอดมันจะได้ไม่ไม่ติดกันนะคะแล้วก็สังเกตพอ แป้งลอยตัวขึ้นมาแสดงว่าแป้งสุกใช้ได้เราก็เอากระชอนช้อนแล้วก็ไปใส่ ให้มันหยุดการชะลอการ ร้อนตัวในน้ำเย็นนะนะคะ เนี่ยนะคะสังเกตดูได้แป้งเริ่มลอยตัวหมดแล้วนะคะเราก็ ตักช้อนใส่น้ำเย็นเลยค่ะ เสร็จจากนี้แล้วเดี๋ยวเราไปทำตัว มะพร้าวกับน้ำตาลกันค่ะ ค่ะเราจะเริ่มจาก ทำตัวแป้งเอ้ยแป้งเนี่ยเราพักไว้แล้วนะคะตอนนี้เราจะมาผัดตัวน้ำตาลกับ ตัวมะพร้าวกันใส่ น้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวลงไปแล้วก็น้ำ น้ำลอยดอกไม้นะคะโทษทีตะกี้สงสัยเปิดไฟทิ้ง แล้วเราก็ตอนนี้เราก็ ยีให้น้ำตาลละลายผสมกับน้ำลอยดอกมะลิเนี่ยนะคะยีให้ส่วนผสม ละลายเข้ากันดี ส่วนตัวแป้งของเรานะคะ ที่เราเอาลอยทิ้งลอยไว้ในน้ำเย็นเนี่ยเราส่งขึ้นมาให้แห้งนะคะเพราะเดี๋ยวเราจะเอาตัวแป้งนั้นมาผัดกับตัว น้ำตาลกับมะพร้าวนี้ ค่ะตอนนี้ส่วนผสมน้ำดอกมะลิของเรากับน้ำตาลปี๊บก็ละลายเข้ากันดีแล้วนะคะ เราเอามะพร้าวทึนทึกเนี่ยที่เราขูดฝอยใส่ลงไปเลยค่ะ สังเกตได้ว่ามะพร้าวยังเป็นขุ่นๆอย่างนี้อยู่ใช่ไหมคะขาวๆขุ่นๆ เราจะผัดไปสักพักหนึ่งจนมะพร้าวมันใสนะคะ แล้วก็ส่วนผสมมันก็จะดูเหนียวเหนียวตัวขึ้น ค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ ค่ะนี่เราก็ ผัดน้ำตาลกับมะพร้าวแล้วก็น้ำดอกไม้เนี่ยเคี่ยวมาจน ประมาณหนึ่งแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่ามะพร้าวก็เปลี่ยนเริ่มดูใสตัวขึ้น ทีนี้เราก็แบ่ง ตักออกมาสักครึ่งหนึ่งนะคะ หรือสัก นิดนึงเพราะว่าเราจะเอามาไว้โรยโรยหน้านะคะ นี่นะคะ ตักไว้แล้วก็ ส่วนที่เหลือเนี่ยเราเอาแป้งเนี่ยที่เรา ลงไปคลุกนะคะ แป้งที่เราต้มเรียบร้อยแล้วก็แช่น้ำเย็นแล้วก็เราก็ส่งน้ำไว้เนี่ย เนี่ยนะคะคลุก ค่ะคลุกไปสักพักหนึ่งนะคะ ให้ตัวแป้งมันดูดซึมตัวน้ำตาลเนี่ยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปจัดจานเสิร์ฟกันค่ะ ค่ะก็ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ขนมของเราเราก็จะตักใส่ถ้วยเสิร์ฟนะคะ เทป สุดท้ายเราโรยด้วยตัว มะพร้าวที่เราแบ่งเอาไว้นะคะ โรยข้างหน้าอีกทีนึง ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขนมต้มแดงนะคะ ก็หวังว่าคุณผู้ชมลองเอาไปทำดูนะคะ ยังไงดูอัตราส่วนได้นะคะ ที่เว็บไซต์ของเราที่ food travel dot tv นะคะ วันนี้ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ food travel dot tv สวัสดีค่ะ